สวัสดีครับผมอยู่กับผม 9KAO Guangzhou ครับคุณผู้ชมวันนี้เจอกันที่ North Guardians นะครับคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำเล่นตามนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม ลุง รอบนี้ขอพึ่งลุงหน่อยแล้วกันนะครับ พึ่งทอน่าจะไม่ไหว รอบนี้พึ่งลุงเลยแล้วกันนะครับ จัดไปครับผมรอบแรกมาถึงก็จัดเลยแล้วกันนะครับไม่หมุนแบบไม่ไหลแบบเสียเวลานะครับ ไป เริ่มเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงลุง คอนโต แต่ผมค้อนไม่โตแต่อย่างอื่นโต นายคิดเหมือนกันหรือเปล่า B1 มา เกมนี้มันก็ทอนี่หว่า นี่ไงนี่โอดินนี่ เกินไปหรือเปล่าพี่บาว เรียบร้อยเหลา เอ้า เลเวลไม่อัพอย่าบอกนะว่า รอบนี้พะโล ใช่ไหมเกมนี้แบบว่าแนวโอดินหรือเปล่าเนี่ย แอดการ์ดเนี่ยครอบครัวแอดการ์ด นี่ไงทอ มีทอแล้วก็มีเฟย่าแล้วก็โอดินไง มาถึงก็ โดนเลยนะครับรอบแรกนะเหลือจะเชื่อ เกินไปหรือเปล่า ยังไม่ทันไรเลยนะครับ เวลไม่อัพ เวลไม่ขยับเลย มา ลุยกันต่อครับ รอบที่2 5 ครั้งเองอะ เวลอัพ เอามาเลยมาหน่อย นี่ไงเวลอัพ อย่างเพี้ยนเลย น่าจะต่อเนื่องนะ โอเคเบาไปครับรอบนี้ เพิ่ม3รอบ อยู่ข้างบน โอเค ขอบคุณครับเฮีย เวลอัพ อยากเจอแบบว่าต่อเนื่องกันเลยอ่ะ อันนี้เพิ่มมา2รอบครับ เบากว่ารอบก่อนหน้านี้ จะได้ไปต่อหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ได้ไปต่อเหรอครับเนี่ย เอ้า อยู่ตรงข้างล่างอะ แต่เหลือแค่รอบเดียว ยังพอมีหวัง ไม่มีหวังแล้วครับ รอบนี้ ไม่ได้ไปต่อครับคุณผู้ชม แต่ก็รอดนะครับ รอบนี้ โอเค ถือว่ารอดนะครับ ยังโชคดีที่ยังไม่ร่วงนะครับ เพราะอย่างนั้นผมซ้ำเลย ไปลุยครับเฮีย คือผมต้องช่วยกดไหมเนี่ย โอเคไม่ต้องครับ ปล่อยให้เกมมันรันไปเอง รอบนี้เวลอัพ ผมขอเดา เดาอย่างรั่วเลย แค่เดาก็ผิดแล้วอ่ะ อยู่ตรงข้างบน อย่าบอกนะว่า หยาบดิครับเฮีย รอบสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณไม่ได้ไปต่อ อะไรครับเนี่ย รอบนี้คือแบบว่าไปไม่ไกลเลยนะครับ อยู่เพียงใกล้ๆนะครับ เล่นตรงหน้าบ้านเลยครับเนี่ย ไปไม่ถึงหน้าปากซอยเลย เกินไปหรือเปล่าครับเฮีย โอ้โห มาขยับ ลุยกันต่อครับ ก็ยัง อีก ถ้าจบรอบนี้สงสัยผมคงต้องไหลเองแล้วแหละ ถ้าจะขนาดนี้อะนะ ซ้ำเลย ยากที่จะซ้ำ โอเค อย่างนั้นเลย ขอบคุณครับเฮีย เลเวล3ครับ เลเวล4ต้องมาแล้วล่ะ สวย อย่างนี้เลย ขอบคุณครับ ไป ลุยกันต่อ ทำไมไม่เป็นอันนี้ครับเนี่ย โอดินคองลี คองทุกลีอะ จะไปเวลถัดไปได้หรือเปล่า เมื่อกี้ก็สุดแค่เวลนี้นะคุณผู้ชม รอบก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้อีก เหลือแค่2รอบ อย่าบอกนะว่าสุดแค่เวลนี้ โอเค รอดนะครับ ตรงข้างบน รอบสุดท้าย เวลอัพไหม อีกแล้วเลย เมื่อกี้ข้างบน อันนี้ข้างล่าง อย่างรั่ว ทำไมตึงจังอ่ะ ตึงเกิน ขยับเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้ แต่ก็รอดนะ เปิดเทอร์โบเลย หมุนธรรมดาช้าอย่างกับเต่า โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 2 รอบ จะข้ามวิกฤตตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ไปต่อยังครับยังใจเย็นครับใจเย็น เหลืออีก3ทีพอมีหวัง ความหวัง ยังอีก โอเค อาจจะรอดนะครับรอบนี้ ตรงข้างล่าง เหมือนมันไม่อยากให้ผมไปต่อนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ไปต่อครับคุณผู้ชม มาถึงแค่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เวลสีเขียวนะครับ เวลไม่อัพเลยอะผมว่ามันไม่ใช่ละถ้าเป็นแบบนี้ โอเคผมว่าผมพอเลยไหม เกมมันตึงจัดเลยคุณผู้ชมมันแปลกแล้วอะถ้าเป็นแบบนี้ ไม่ไปต่อแล้วกันนะครับ ไม่อย่างนั้นพะโล้แบบเกมก่อนหน้านี้แน่นอนอะคุณผู้ชมโอเค พอเลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ พอก่อนนะครับเกมนี้พักก่อนครับคุณผู้ชม